วันนี้ก็มาอีกแล้ว <laughs> วันนี้มา food truck อีกแล้วนะคะ ยังเหลือเจ้าไหนบ้างโอ้ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะทุกเจ้าเลยแต่ว่าดูวันนี้ หรือว่าเรามาช้าบ่าย 2แล้วก็ดูคนน้อยลงนะคะ สู้แดดมากเลยกองเชียร์ มาแล้วมาแล้วร้านขนมร้านเดิม เอาเลยครับ เอาเลยครับ ร้านเดิมเลยครับ
แสดงว่าขนมร้านนี้แซ่บด้วยค่ะ
แม่นอลีได้ค่ะ แม่นอลีได้พุ่งดิ่งมาเป็นร้านแรกเลยค่ะ <laughs> อยู่ที่เบิ้ลด้วยค่ะ
ค่ะเก่งมาก
บางที่ก็เดินผ่านหลายร้านแล้วก็มาหยุดที่นี่นะลูกเนาะ
สุดยอดเลยจำได้
ค่ะเก่งนะ เงินเพิ่นกะเยอะแยะใช่ไหมลูก <coughs> โอ้โห
ย่าเอาเหรียญมาย่าเหรียญ
น้ำลูกจะไปซื้อร้านไหนแล้วแต่เพิ่นได้เดี๋ยวนี้คุณแม่ถือให้ไหมคะหนูจะได้เลือกสบายอ่ะไป <laughs> ไปต่อกำลังเกณฑ์อยู่นะคะ วันนี้ดูคนน้อยกว่าเมื่อวานนะ เรามาช้าใช่ไหมใครอื่นก็มาเชียร์เกณฑ์ทหาร พี่นายก็มา food truck นะคะแล้วแต่เพื่อนนะ เพื่อนจะไปร้านไหนแล้วแต่เพื่อนเก็บไว้ให้20ได้ไหมคะ เดี๋ยวมาเอาจ้ะ เดี๋ยวมาเอานะ อุ้ยอันนี้คือบททักคุณน่าพูดไปพูดละ <laughs> โอ้โห พี่คนไส้กรอกบอกว่าลืมพี่แล้วเหรอนุ่นนุ่นหนูดู ลืมกันแล้วเหรอ <laughs> เอาอะไรครับเอาอะไรครับมีแต่คนทักนะคะ เป็นอันรู้จักของกิน <laughs> ทุกล็อกสไปร์ค่ะ สไปร์อันนี้เราเอาอะไรไหมลูกฮะ
ใช่ไหม
เอาแฟนเอาสไปร์อันไหนชี้เลยลูกชี้เลยอันนั้นค่ะ อันนั้นค่ะ
20หรือ10
20ค่ะนี่ไงปลาหมึกร้านนี้เปล่าใช่ไหมคะ นั่นไงปลาหมึก <laughs> เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อวานนี่อกหักปลาหมึกหมด วันนี้ยังมี แม่นค่ะ มาเมื่อวานปลาหมึกหมด อยู่เพิ่นหมักหลอดสีเหลืองค่ะโทษค่ะ
บอกว่าเป็นยังจ้ะ
โอ้ย <laughs> ขอค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะ ขอก็ได้ค่ะสีฟ้านะขอคุณใจดีจังเลย20 บาทอ่ะจ่ายเลยครับ20 บาทครับสีไอแบงค์เดียวอ่ะไปอ๋อเอาอะไรคะอ๋อปลาหมึกเอาลูกชิ้นเอาลูกชิ้น โอ้ยเนาะอ่ะเปิดอ่ะหยิบเองหยิบเองโอ้เห็ดเซตทีละอย่างเนาะต่อไปปลาหมึกได้ป่ะเนี่ยจ้าเดี๋ยวเอามานะคะทอดให้เพื่อนกรอบสักหน่อยก็ได้ เอากี่ไม้ลูกเอาปลาหมึกค่ะ มีปลาหมึกปูอัดไส้กรอกชีสสาหร่ายค่ะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกมันมี3ลูกเอาอะไรเพิ่มคะ
ปู
ปูอัดไหมเอากล่องเล็กอะค่ะ5ลูก20เอาจ่ายแบงค์สีเขียวครับ ดูเหงื่อ
เอาขวดอย่างเดียวนะคะ
ขาไม่ปลาหมึก3แล้วก็ที่เหลือเอาปูอัดค่ะคุณครับเดี๋ยวลูกมาคุณแม่ถือให้ หนูจะได้เดินสะดวกแม่ก็มาเลาะฝั่งนี้ดูสิ
เป็นไปที่นี่เลยเนาะ นางอยู่แถบเดียวกัน
มาดูบรรยากาศนะคะ นี่60เลย เลยชื่นใจ ชื่นใจค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จะเดินผ่านกันได้ยังไงนะ <laughs> คนคุ้นเคยที่จริงอะชอบลูกชิ้น แต่ว่าน้องก็ไปเจอที่โน่นละมาวันหลังนะคะ ค่ะ อุ๊ย วันนี้ก็อยู่นะ <laughs> เย้ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะอ่ะ เอาปลาหมึกครับ ปลาหมึกได้ยัง อ๋อได้แล้ว โอเค เรียบร้อย เอาซื้อไส้กรอกอุดหนุนพี่เขาหน่อย เขาอุตส่าห์มองเรานะ ซื้อไส้กรอกหน่อยค่ะ อุตส่าห์มองกันนะ
เท่าไหร่คะ
เอาแค่20ค่ะ พี่นายเกณฑ์แล้วเมื่อปีที่แล้ว พี่นายเกณฑ์แล้ว ปีนี้ก็ยิบนาน จ่ายตังค์หรือยัง สีเขียวค่ะ เย่เรียบร้อย โอ้โห ป่ะ สำเร็จ <laughs> ป่ะ